สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายค่ะ ได้กินหลายหลายค่ะมื้อนี้ ป่นจ้ะเหลืออยู่ถุงหนึ่ง ป่นปลานิลหรือป่นอันนั้น นั่นบ่นี่ ยายเอามาอุ่นจ้ะอุ่นต้มเนาะค่ะเนาะใส่ อ๋อปลาทูใส่บะเขือคืนจ้ะป่นปลาทู ยายก็เลยมาซอยหอมใส่ เดี๋ยวยายจะเอาบักพริกใส่ ฮู้อยู่ว่าป่นนี่บ่ค่อยเผ็ด ยายก็จะขอพริกใส่หน่อยนะคะ เพราะว่ายายเป็นคนกินเผ็ดจ้า เอาพริกผัดใส่ ป่นปลาทูจ้ะป่นปลาทูพี่น้องจ้ามายังบ่ได้ฮอดสวัสดีกันเด้อ อันนี้ต้มจ้ะ ต้มเนื้อเศษจ้ะนี่ต้มเนื้อเศษ ใส่ยังบ่ได้ใส่พริกคือกันยายก็ร้อยใส่ บ่เผ็ดปานใดจ้ะ อ่ะ ขออีก เพราะว่ายายเป็นคนกินเผ็ดมากๆเลยจ้ะ ยายก็จะตำบ่ได้ซอยหอมซอยหยังใส่ตำใส่น้ำปลาร้า ยังบ่ได้ปรุงจ้ะยายก็จะตักใส่ถุงไว้คือหวานเย็นเด้อค่ะเด้อ เรามาปรุงทีหลังตัว ปรุงให้พี่น้องเห็นๆเลย นี่ละยายจะเฮ็ดถุงหวานเย็นซ้ำนี่ละไว้ ซ้ำมากินผู้เดียว ลูกอยากลูกก็ออกมาอุ่นถุงไผถุงมันเลยจ้ะ ยายจะป่นครกใหญ่ๆไว้ ใส่บักเขือแต่ว่าบ่อย่าใส่หอมเด้อจ้ะเฮาตักไว้ก่อนบัดกินค่อยใส่หอมเห็นบ่ยายมาซอยหอมป้อมใส่จ้ะ อันนี้ก็ทอดไข่ น้องข้าวจ้ะ มื้อนี้ผักบ่มีหยังเด้อจ้ะเด้อมีกระถินน้อยแล้วก็กฐินใหญ่จ้ะ <laughs> กฐินใหญ่ตั้งแต่สั่งน้ำมันน้องตาปูจ้ะ ยายติ๋วก็ แนวอยู่บ้านยายติ๋วกินผู้เดียวเนาะยายติ๋วมัก ยายติ๋วก็คอยกินถ้ามีแนวกินยายติ๋วก็ออกมากินเทื่อละถุงนี่ละถุงหนึ่งซ้ำนี่จ้ะยายติ๋วจะเฮ็ดแช่เย็นไว้ แล้วก็มีแคบหมูนะคะ แคบหมูรสพุ่มพวงจ้ะ โอ้สดสิได้กินนี่เนาะยายคือบ่เตรียมไว้ว่าซั่น ผู้ใดว่ายาย <laughs> มาแซ่บๆนำยายมาซอยกันแกะ แคบหมูนี่ก็อยากยำเด้ ลูกเพิ่นซื้อไปกินกับตำบักหุ่งบ้านยายติ๋วนี่กินตำบักหุ่งซุมื้อซุมื้อเด้อจ้ะคลิปลงคลิปบ่ลางเทื่อก็ แล้วนั่น ตามแต่สิเฮ็ดจ้ะ ชีวิตบ้านๆบ่ได้เฮ็ด โลดโผนโตนทะยาน นี่จ้ะ ยายติ๋วก็จะออกมากิน กินบ่เบิดเฮาก็รัดไว้เลยจ้ะ เฮาแบ่งออกมายายติ๋วจะเลือกเอาจานโค้งๆเด้อค่ะเด้อ นี่ แล้วก็ฮัดไว้จ้า รัดไว้เลย พับปากถุงลง ค่อยฮัดนะคะ นี่จ้ะ มือแม่ค้าเนาะ อยากให้ปรุงก็ฮัดได้จ้า <laughs> เพิ่นปรุงมาเฮาก็ปรุงไว้จ้ะ มาเอาไว้นี่ มา ก็ก่อนอื่นก็สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น FC แล้วก็ผู้เข้ามาเบิ่งย้อนหลังนั่นๆให้เนาะค่ะเนาะ มา ซ่องดันจ้า เพิ่นมาเบิ่งให้เพิ่นมาดันให้ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆจ้า มาค่ะมา ไข่นะคะไข่ ยายเอาไปอุ่นอบรีดน้ำมันเด้อ ข้าวสวยจ้าข้าวสวย มาค่ะ คุณครูเบนกินข้าวกันนะคะ จ้า แม่หวานหญิงเล็ก หญิงเล็กหญิงกลาง มากินข้าวกัน ขนมยายกินแล้วเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นก็ขอ อันนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ป่นจ้าโอ้ยแซ่บหลาย แซ่บแซ่บ ถ้ามันกินบ่เบิดเหลือนี่ยายก็กินกับขนมจีนนี่รอบบ่าย ยายก็กดน้ำร้อนใส่แล้วก็ปลาร้าที่แม่ติ๋วต้มมันเด้อที่แม่ติ๋วขายนั่นล่ะเทใส่ผงชูรสใส่ พริกป่นใส่โอ้ยแซ่บค่ะ ลางเทื่ออยากก็เฮ็ดน้ำปลาร้าก็เฮ็ดกินจั่งซั้นจ้า ย่างไปบ้านยายขอชะอมขอผักขาเพิ่นจักยอดสองยอดมาหูดใส่ถ้วยเทน้ำปลาร้าใส่กดน้ำร้อนใส่ ผงชูรสใส่น้ำตาลหยอนิดนึงกินได้เลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อสุขุสุขคนยายก่อนยายสอน เขา ไม่บักขยินไง กฐินภาคใต้ น้องพาวทำการบ้านเหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ชุดเตรียมข้อสอบอาที
เหรอคะ คนละสองอันอ่ะ หลานมัก
เหลืออีก2หน้าแต่กินแคบหมูก่อนแล้วกัน
ยายเอาเลือดไก่ต้มใส่น้ำ ต้มเนื้อเต็น กับใส่มันที่ยายทอนๆไว้ ที่ยายซื้อ เนื้อมายายก็ขอเพียเพิ่นมา ไว้เฮ็ดขายจังผัดจังโก้ ต้มเปื่อยละลายในปากแล้วจ้ะ
ละลายในปากคือเรายังไม่ทันเคี้ยวแล้วมันก็ เป็นเม็ดเม็ดหรือว่ามันแตกละเอียดเลยเหรอ
จ้า นี่นะคะเอาโอะเลย มาเบิดทุกคนเลยเลยค่ะเด้อ ต้นของเขา เมืองนอกเมืองหน้า ประเทศไทยประเทศลาว FC
อร่อยมากเลยค่ะยายติ๋ว
2,000 กว่าคน
อย่าพูดลูกอะไร
มากินน้ำยายจ้ะ
ตั้งใจทำ
ผักกระถินก็เหลือหน่อย ได้แก่เครื่องถั่วนี่แหละกินตำบักหุ่งเมื่อคืนนี่ เราไม่ได้ให้คลิปหรอก โอ้ยโหใส่สดใจ ตำบักหุ่งต้มเนื้อ เผ็ดเด้อค่ะ ผักบะหมี่บ้าเอาสตอมาก่อนหน้าว่าซั่น ขึ้นฮอดท่านผักกระเดา สุดยอดเลย แซ่บจ้า มาเร็วแซ่บๆน้ำกัน อาหารบ้านๆเฮา พวกนี้ก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วพุ่นละแต่ปีกายนี่ซ้ำนะ แต่เดือนธันวาเนี่ย จะตัวไอติมไว้ อยากกินแยกกับมะฮูน ผักกระถินใหญ่ ได้ยำได้กินถือกินก็มีแห้งจ้ะ เม็ดเป้งๆเถอะ แก้จัดดี ของมัก
กินไปด้วยทำไปด้วย อันนี้มันให้ฝึกทำก่อนยังไม่ได้ส่งครูแต่ว่าถ้าหนูสอบจริงมันต้องเอาไปรวมคะแนน อันนี้มันแค่ฝึกฝนเฉยๆแต่ถ้าหนูไปสอบจริงนี่คือไม่มีอะไรให้ดูไม่มีอะไรให้ทบทวนแล้ว
ยายปนนี่ยายปนใส่บักเขือคืนหลังบ้านนี่นี่ ตัดต้นละ ปนย่างๆอยู่บักเขือตัดต้นละเผาเบิดละ ยังแต่อันปลูกใหม่กำลังแตกขึ้นมา บักเขือคืนพลอย เคยเอาไปฝากแม่หวานปลูกอยู่ แม่หวานว่าดกขนาดเป็นพุ่มเป็นพวงว่าซั่น ต้นหนึ่งยายติ๋วต้นแรกนี่ที่ยายติ๋วกิน6 ปีจ้าตัด กินแล้วฮอดปีใหม่มาหน้าฝนมาเฮาตัดต้นมันให้เหลือต่อมันตัดกิ่งมัน กินได้ตลอด6 ปี
แล้วนะแต่หนูไม่รู้ว่ามันมีหลายข้อ เนี่ยหนูทำไปได้ถึงข้อที่22 23แล้วเนี่ย
หน้า14ถึงหน้าที่20นะ
หนูว่าทำไปถึงหน้า21เลยค่ะแต่ว่ายังไม่หมดเพราะว่าหน้า21มันมีหลายข้อมากเลย หน้า21 มันมีหลายข้อ
แซ่บ หน่อย เลย
ครบไหมคะ เนี่ยมันมีหลายข้อมากเลยมาดู 11 บทที่
แซ่บๆ กินป่นกับแคบหมูกับเข้ากันเด้อค่ะป่นเผ็ดๆ เพิ่นหักถุงใหญ่ๆแต่ว่าบ่ได้เต็มถุงเด้อค่ะ ได้ซ้ำที่เห็นเทื่อแรกนั่นแหละค่ะ
ไอ้ที่โบกธงแล้วก็ถือถ้วยรางวัลหนูไม่รู้ว่าจะแต่งยังไงดีก็เลยแต่งหรือว่าพวกเขากำลังโบกธง
แซ่บๆแซ่บๆ
โอเคเนาะ
สีป่น <laughs>
มันเยอะไหมล่ะคะ
ยายเป็นคนกินเผ็ด เผ็ดเผ็ดถึงเผ็ดมากเลยจ้ะ
เยอะไหมนะ
แต่ว่าก็รับประกันท้องใส่ดีเบิดจ้ะ
อันที่เหลือหนูยังไม่ได้ทำหรอก
หน้านี้ยังไม่ทำใช่ไหม
มันเยอะ
เนี่ยไม่ทำให้จบบทนี้ บทนี้ทำให้จบถึงข้อที่30แล้วบทนี้เอาไว้เริ่ม วันพรุ่งนี้ไป ทำให้จบข้อที่30ให้มันจบบทพอดี30ข้อ
ข้ออีกตั้งสองสาม
แซ่บ มันกระถินไง <laughs> ยายติ๋วจะกินเบิดนี่แหละจ้ะ ยายติ๋วขอจบคลิปด้วยค่ะเด้อ มันจะยาว ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาให้ยายติ๋วจ้าขอให้ทุกคนปังๆนะคะ เลิฟๆทุกคนจ้าบ๊ายบาย
ยายติ๋วชิ้นนี้มันไม่อร่อย